เมื่อกี้เป็น แวนสตอร์คราวนี้มาดูตัวนี้ครับ คลาสสิกเปิดซิงเลยนะเนี่ย BG 90นะ จะมาลองอัดปลาดูว่าจะเป็นยังไง BG 90ก็ใส่ N ตัวนี้สบายละใส่ N Mustard Rain 50 ปอนด์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาอัดปลานี่ดู อัดปลาที่ นี่ดูว่า10โลจะไหวไหมไอ้10กว่าโลจะไหวไหมนะอ่ะเดี๋ยวมาลองดูขอประกอบคันก่อนครับโคตรสวยและคลาสสิกมากเลยครับ น่าจะไปแล้วครับ มาแล้วครับ ดูดิโอ้โห BG แม่งหวานเลย BG 90รอบต่ำเลยนะ BG 90หวานแบบหวานเจี๊ยบเลย BG รอบ 90 ก็รอบประมาณสัก4กว่านะรอบต่ำเหมือนกัน BG 90โอ้โหเสียงด้วยไงคลางทั้งบ่อ มาแล้วครับตัวแรกของ BG 90คุณปู่ เบรกเป็นยังไงหวาน หวาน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  หวานไหม เอาอยู่ไหม ปรับเบรกมากกลัวฝาแตกโอ้โหคุณปู่ BG 90ร้องสนั่นเลย ร้องสนั่น90 BG ลอกแกร่งในตำนาน90เป็นยังไง ไม่ทำให้ผิดหวัง อัดเข้ามาเลยคุณปู่ไหวเปล่าคุณปู่ คุณปู่ร้องคางเบาๆคุณปู่คุณปู่ มือจับตรงนี้แม่งเจ๋งอะที่เป็นไม้อะเห็นไหมอุ้ยหลุด โอ้ โคตรหลุดเลย โอ้เสียดาย เสียดายมากอะไรขาดดูดิ โอ้ไม่ขาดด้วยแต่ว่าไอ้นี่ ตะของง้างปะ ตะของง้างเยดโด ตะของง้าง บิดไม่ได้รูปเลยเอ้าเดี๋ยวเปลี่ยนตะขอใหม่เว้ยเฮ้ยโอ้ง้างน่าเกลียดมากโอเคครับ เมื่อกี้เสียดาย ลอกง้างอ่ะไปใหม่คุณปู่ไม่ต้องตีไกลนะที่นี่ ตีประมาณใกล้ๆแถวนี้พอนะครับ ปลามันอยู่หน้าบ้านนี่แหละอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่างวดนี้จะเป็นยังไง เปลี่ยนตะขอแล้วจะง้างไหมนะครับไปลุยกันต่อครับ อู้ ขาดอีกอะ BG 20ครับแต่ BG 90ใครวะ กดตัดให้เลย มาแล้วครับผมไม่รู้ตัวเล็กตัวใหญ่ BG 90ก็ยังหวานอยู่นะเดี๋ยวโอ้โหหวาน อัดเบรกไปเรื่อยๆไม่ชินกับเบรกครับเพิ่งได้มา เบรกดีอยู่ เบรกดีใช้ได้อยู่90เบรกแน่นใช้ได้นะนี่ ไปเรื่อยๆเลยดูดิดึง ตัวเมื่อกี้หลุดเพราะว่าตะของง้าง เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันว่าจะยังไง โอ้หน้าที่เหมือนกันนั่นนี่ ถอยหน่อยดีกว่าเดี๋ยวตกบ่อ ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่า แรงเยอะ โอ้โหหวานเจี๊ยบเลยยะโด โอ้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  ทำไมมันไม่ขึ้นเลยวะไอ้หาย โอ้มันเอาไม่ขึ้นเลยเว้ย โอ้ จะบ้าตาย เหนื่อยแล้วเนี่ย หู มาแล้วเว้ย ไม่ต้องไม่ต้อง โอ้ได้อยู่เด้นี่ เข้าใต้บ้านละสีละเชือกแม่งจะขาดแล้ววะ ไม่เป็นไร โอ้สงสัยต้องไอ้นี่ต้องไอ้นี่แล้ววะไอ้นี่เกี่ยวลึก โอ้ตัวเบลเลอร์อยู่จับได้ไหมยกขึ้นนิดนึงยกขึ้นหน่อย ยกขึ้นยกขึ้น
ระวังนะ
อู้ตัวเบลเลอร์เลยเยโด
รู้สึกดูตาดิเริ่มเลย
ได้อยู่ครับผม ไซส์โอ้โหเทียบดูดิ เทียบกับ BG นี่โอ้โหได้อยู่ครับผมผ่านไปปล่อยมันขึ้น5 ทุ่มแล้วครับผม ปลาแม่งยังไม่นอน ตัวนี้แม่งไม่รู้ตัวใหญ่ป่ะดูแม่งดึงอึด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  โอ้โหแม่ง ไม่รู้ตัวเล็กตัวใหญ่ ดึงกันแบบว่า หนักเลย BG ยังคงทำงานแบบโดนปลาบึกไปประมาณสัก 7-8 ตัวแล้วเนี่ย ยังคงอึดอยู่ เสียง BG นี่สุดยอดเลย ปึ๊ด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  โอ้โหมันตัวอะไรวะเนี่ย ทำไมมันสู้ดีเถอะวะ โอ้ติดหางเว้ย ติดหางไอ้เย็ดโด ติดหางติดหาง ถึงว่าแม่งทำไมแรงแม่งเยอะ ติดหาง เนี่ยเห็นไหม โอ้โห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 เราจะยังไงเนี่ย มันจะ เกี่ยวหางนี่งานช้างเลยนะนี่ โอ้ ตัวไม่ใหญ่แต่ว่าเกี่ยวหางเนี่ย แม่งสุดๆจริงๆ โอ้ แม่เจ้า ตัวไม่ใหญ่แต่เกี่ยวหางนี่งานเข้าเหมือนกันนะนี่ โอเค เดี๋ยวขอจัดการกับมันหน่อยดิ เกี่ยวตรงไหนวะเนี่ยนี่ไง เกี่ยวเข้ากระดูกเลย เรียบร้อยครับ ตัวไม่ใหญ่ครับปล่อยไป นี่ตัวประมาณขนาดนี้ปะ โอเค